สวัสดีค่ะทุกคนทักทายจากเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะตอนนี้พากับมาเยี่ยมน้องชายพาอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะจ้ะทุกคน เออ นั่นแหละค่ะพาเลยพามาเบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งนาจ้ะเห็นบ่นุ่น เออ มื้อนี้ก็มีปาร์ตี้กันเล็กน้อยจ้ะทุกคนหมู่พากะพากันเฮ็ดอาหารกินกันนิดๆหน่อยๆเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยจ้ะทุกคนว่า บรรยากาศ เป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยจ้ะ
มาถึงเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนก็เริ่มลงมือกินกันเลยจ้ะทุกคนปีใหม่เริ่มแล้วน้องชายพาเอง อันนั้นพี่สาวจ้ะทุกคน คือกันบ่จ้ะ
เขาบอกว่าแฝด
<laughs> ดี ย่างอันนี้ทุกคนซี่โครงแหม กินโลดอยากกินหยังก็ซื้อมากิน
ผู้ใดบักเบียร์บ่
ไก่ย่างไก่ย่างหมูเนาะจ้ะทุกคนเตรียมตัว ไก่ย่างสามสายพันธุ์บ่ เหลืองน่ากินเนาะ
ไม่กินไม่ค่อยกินหรอกแต่เขาย่าง
อุ้มทำอะไรหรอ อุ้มทำอะไร ฮะ ฮะ ย่างอะไร อันนี้เขาเรียกหอยอะไร หอยพอกเหรอ อร่อยไหม เหรอ อุ้มขายเหรอ ขายเท่าไหร่ เป็นโล โลเท่าไหร่ โลละ40เหรอ อ๋อ โลละ40 3 โล 100ได้ไหม เอ้า ทำไมไม่ได้3 โล 100ทำไมต้องมองหน้าแม่ไม่รู้หรอว่าแม่ขาย สามอ๋อแม่ใส่หัว
ไม่ใส่
แม่ใส่หัว3 โล 100ก็เลยไม่ได้
ปีนี้มัน
ทำไมถึงกลัวไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้ อ๋อ มันแพง อ๋อ กลัวขาดทุนเหรอ อ๋อ โอเค แล้วนี่ย่างไว้ให้ใครกิน
ให้ใครให้ใคร
ย่างไว้ให้ใครกิน
ให้นภา
อ๋อ ใช่ไหมนภากินไปหมดไป5 ตัวละ
ให้นะจู
ดูทุกคน หอยอ่ะ เวลามันสุกเนาะจ้ะมันก็สิอ้าปากจ้ะทุกคน เนี่ย มันกำลังสิสุกเนาะ มันสิอ้าปากแบบอร่อยมาก ถ้ากินไปหาโต้แล้วจ้ะทุกคน กะปาร์ตี้เล็กๆจ้ะอยู่บ้านน้องทรายอยู่สุรินทร์เนาะจ้ะทุกคน
ไปใส่มาเลยบ่เคยมีใครมากวดมาเอียเขา บ่เคยเลย เรื่องในกระดาษมันดีในระเบียบการ ดีมาก
ไหนอุ้มสีอะไร
หลายไป
ไหนอันไหน
เขาไปหาเนี่ยว่า
อันไหนที่อุ้มมาเมื่อกี้
ใส่ไฟไหวมันแข็งจังหน่อยนึงอ่ะ สแกนได้สแกน
ไหนร้อน
มีแมคโครแมคโครต้องสแกนทุกคน
นี่ต้องเป็นตัวนี้ต้องรอตัวนี้ตัวนี้มันเนื้อใหญ่
เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
ทุกคน
เอาตัวไหนไปก่อนก็ได้
เขาเข้าห้องน้ำเขาปวดท้องเข้าห้องน้ำ
เฮ้ย
ยอด
แซ่บจ้ะ
ตัวหน่อยก็อ้วนนี่เอา
Say hello.
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เก่งจังเลย
คนอ่อนไหว
ยัง
กำลังใจสำคัญที่สุด
แซ่บบ่ ยังทันได้กิน <laughs> แซ่บเสย
แซ่บเลยพี่น้อง
ย่าแซ่บเสย ตุนตูมูรู กูมา <laughs> กูมาเอาไว้ละมินตา โยละมินตา ตอนนี้ก็ฮ้อนเนาะจ้ะทุกคน แฟนเพราะว่าฮ้อนเพิ่นว่าบ่แม่นประมาณอุ่นจ้ะทุกคน เพราะว่าอากาศมื้อนี้ก็28 องศาจ้ะทุกคน เออ นี่ก็คือบ้านของ น้องชายพาเนาะจ้ะทุกคนกลับมากิน ปีใหม่กับน้องพาเนาะจ้ะทุกคน
เขา